เอ๊ะแต่ก่อนเราไปหลอกอะไรมันนะพี่
อ๋อไอ้ skin collab แจกฟรีเออตอนนั้นเราหลอกมันแต่ว่านี่นะเว้ยตอนนี้แม่งแจกจริงไอ้เหี้ยแจกแบบโง่ๆเลยอะ
กินดัน กันดันกัน
skin มีขังปะวะใช่ปะวะกิน
เออ skin
เออ skin มีขังอะ
เอาใช่เหรอกินอะไรสักอย่างแจกฟรีนี่แหละ
skin มีขัง
โอ้กูโดนไล่อีกแล้วแม่งไล่กูอีกแล้ว
เอาวะ
อยู่ไหนวะ
ไม่ได้ดันกันอ่ะบอกว่าตอนนั้นอ่ะเรามาเล่นช่วงดันกันพอดีไงบอกว่าเนี่ยไอ้นิวมาใหม่ๆด้วย
เฮ้ย เอ้า
อ้าว
ไม่ดีตอนนั้นไอ้นิวยังไม่เข้าดิสดิใช่ไหม
ยังเลยมั้ง
รู้ตัว รู้ตัวบ้างเปล่า ว่ากูยังหาเครื่องไม่ได้เลยอ่ะ
กูชอบ กูชอบไอ้เหี้ย
ไอ้ขณะที่เรากำลังคุย
ไปนะ
วันนิวน้องล้มแล้วเหรอโอ้ล้มแล้วเหรอโอ้โห
กันแบบสบายใจไอ้เหี้ย
ไอ้เอง
เคยคุยกันแบบสบายใจไอ้เหี้ยนั่นล่วงมาแล้ว
โอ้ยจะหลุด
ปั่นแค่สองเครื่องนะกูยังไม่ปั่นสักเครื่องเลยนะกูหาเครื่องไม่เจอ
นี่มาวอร์มอันนี้เขาเรียกว่าวอร์ม
อ๋อวอร์มอ่ะเดี๋ยวพี่ดึงแล้วเอาจริงนะ
ไม่ใช่บอก
เฮ้ยขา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 ย
จริงจริงอันนี้ จริงละ
ขาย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 
ขาตายขาตายเลย
ขาย
ไม่
ขาตาย
ตายขายตายขายตายอย่างนี้ขายตายเลย
ขายถึงโอ้ถึงนี้แล้ว
เดี๋ยวนี้นี่กูพามึงแว้นเองเอ้าไอ้โง่
เอา
พี่ช่วยแบบ
ขายตายขายตาย
แหวนได้แหวนนะ
ไม่บล็อกแผลให้มันที่ผมอีก
ขายตายขายตายขายตาย
บล็อกทำไมอ่ะไม่อยากเจ็บอ่ะ
นี่
แต่ที่เมื่อกี้มึงยังไม่บล็อกให้พี่อิงเลย
เออเอ
แมวผมมีค่ามากกว่า
โอ้โห
อ
พี่พอเลย
กูก็มีค่ากันตอนนี้กูมีค่ามากๆด้วย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เอากูว่าโดนกันหมดอ่ะกูว่ากูดูทรงแล้วกูว่าโดนกันหมด
เกิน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 นี่เกินแล้ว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 
เกิดปุ้ยมุ้ยเกิดปุ้ยมุ้ยอะ
กูโดนกันหมดกูว่าโดนกันหมดเรียบร้อยกูว่าโดนจริงกูว่าโดนจริง
นิวเมื่อไหร่มึงจะลุกได้วะ ไอ้นิวทำไมมึงไม่ถูกกับน้อง
เฮ้ย
ดูมันดูไม่ได้
เหี้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงชิวเกินนะประเด็นน่ะ
เฮ้ยมึงเหมือนมาอุ้มกูเร็วๆช่วยก่อน
ช่วยก่อน
ช่วยกู
เกิน
เออช่วยผมว่า
เฮ้ยผมมีประโยชน์กับมันนะเว้ยผมมีประโยชน์กับมัน
ผมจะตายเนี่ย ไม่ถ้าผมลุกขึ้นมาได้ผมอันนี้นะเว้ยผมชนนะเว้ย
จริงป่ะ
ตุ้มๆเลยนะเว้ย
เอ้ยมันเล่นบิงนะมันไม่เล่นตัวทองนะ เฮ้ยพี่ขอนิดนึงขอนิดนึงจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วสุดตูดไงแล้วมึงตีหา เนี่ย
ไอ้กินตีทำไมอะกินกินตีทำไมกิน มันอุตส่าห์หลุดแล้วกินไอ้กินมันโยนเกมโพสกูสัมผัสได้ไอ้เหี้ย
พี่กูตายพี่กูตาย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 
เอาเหี้ยเก็บกูเด้ง
กูยื้อแบบสุดๆแล้วนะเว้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
แล้วจะเลย
ตายจริงกูตายจริงกูตายจริง
เก็บกูเด้งเฮ้ยเก็บกูเด้ง
ไอ้ยิงจรวดไม่โดนเนี่ย
เฮ้ยเกมกากกูโดนตีปะเนี่ย
ไม่โดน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 กูจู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 คิง
มันไล่เองอยู่เนี่ย
ดูไปก่อนดูไปก่อน
ตัวจริงออนเดอะบัลลังอ่ะเย้
ฮิว ฮิวหน่อย
เย็ด แหมล้มอย่างเร็วเหี้ยบัลลังก์เหี้ยอะไรมึงก่อน
ตาย
นี่ไงนี่ไง <laughs> จะโจเต้ไอ้สัตว์ไม่ได้ช่วย
พี่มาชนดี
คนยังไง
เฮ้ยงงแงแล้ว
ไปแม่งหนีกูกันหมดเลย
ไอ้กูมาแล้วนี่ไงกูแว้นมาแล้ว
เย้เย้ โอ้พี่ทำเพื่ออะไรอ่ะดิ
นี่ตายเหี้ยเรียบร้อย
เขาเกมแล้วเขาเกมแล้ว
กูทำได้ดีกับมึงแน่นอนเนี่ยตอนเนี้ยกูมั่นใจเลย ไม้สองไม้สองกูเอง
นี่ดูคำนี้เลย
นี่ไม้สองกูเอง สุดยอดจริงๆเลยนะครับ
คำนี้เลยดูคำนี้เลย
นี่มันตีนรกไอ้เหี้ย
กูไม่จะโดนงานอ่ะ
ตีนรกไอ้สัตว์
ไม่เว้ยมันผิดแผนนะไอ้นี่มันล้มเร็วเกินไปผมตั้งตัวไม่ทันเลยเอาใหม่เอาใหม่ตาหน้า
ผมก็งงเหมือนกันนะทำไมคือล้มเร็วจัง
ตอนนี้ไม่เอาตอนนี้ไม่เอาตอนนี้ผมไม่เท่เลย
เฮ้ยชอบโยนเกมพวกมึงชอบโยนเกมกันเหรอ
ผมไม่ได้โยนหรอกตอนแรกกับผมนะจะช่วยมันแล้วไม่คิดว่ามันจะมาไล่บีบผมขนาดนี้ไง แต่ไอ้เหี้ยกินไม่รู้มาจากไหนไงผมไม่รู้นะ
ไอพอไปเลยจงมีชีวิต
อุ้ย เฮ้ยเอาว่ะ
อยากโดนกาลาเทียมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 แสบแสบแสบ
อยากโดนสักที
ส้มตำส้มตำไปแล้วลากมาฝั่งนี้ทำไมอะ
เออทำไมเก่งเก่งงี้วะ
มันก็ต้องจู้ลากมาดีไหมมันต้องลากจากกินละ
ทำไมอะ ทำไมอะจะเนิกกันทำไมอะไม่เข้าใจอะ
แล้วเข้าใจเลย
แล้วติดบูลลี่อะเนี่ย
จะเนิกกันทำไมอะ
ใน
อุ้ยระเบิดระเบิด
อุ้ยเจ้าเกินแล้วทีเนี่ย
เอ้า เดี๋ยวเนี่ย
เจ้ากาลาเทียมันเอากูจริง
กับต้องนิว
เนี่ยพวกนักแข่งกำหมัดอะเล่นอย่างนี้
<laughs>
กูงงไก่นิวอะอยู่ๆมัน
เล่นให้ดูไงเราเล่นให้ดูไงว่าแบบไม่ควรตายเร็วนะอะไรเงี้ย
คือ กูยังไม่เห็นมันเสียแผลเลยอะมันล้มลงไปแล้วอะกูยังไม่โดนเครื่องเลยอะ
ผมจะไปไอ้เหี้ยจะไปขี่รถอันนี้เล่นรถไฟแม่งตีกูเลย
มันก็อีแตกว่ะโอ้โหสวยมากคนนี้ทำผลงานได้ดีสุดไปเลย
ไปเลยน้อง let's go
พี่อิงพี่อิง
เหลือสองตัวนั้นเนี่ย
อิงเว้ยพี่อิงจริง
อะไร ไอ้กูกำลังไปกูกำลังไปมึงใจเย็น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 กูกำลังไปกูกำลังไป
โง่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 
ไปแล้วไปแล้ว กินไปข้างใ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 นดีกว่าเฮ้ยว่าไปตอมเครื่องดีกว่าวะกินไปตรงเครื่องดีกว่าสถานีนึงเลย เดี๋ยวมันจะช่วยเพื่อน
ๆพี่อิงเว้ยพี่อิงจริงๆไล่ผมอยู่
โอเคโอเคโอเค กูปั่นไฟก่อนแล้ว
เอาไงเอาไง
คนเรียกน้องพี่อิง อีละเกินในนิวอย่างดีอ่ะหยิบไอ้ดอนมา
มีที่กระโดดอยู่ตรงสะพานนะ
<laughs>
เครื่องดีดอยู่ตรงสะพาน
หยิบไอ้เหี้ยดอนมาแม่งตายตลอดเลยไอ้เหี้ยไม่เล่นละ
ไปเว้ยพี่อิงแม่งไปเกินแบบเกินอย่างเท่เลยไอ้เหี้ยเขาเข้าเกมมาสัตว์อะไรวะ
เออ อายเขาหมดไอ้เหี้ย
พอจะลุกยังพอจะลุกยัง
ลงแล้วลงแล้วดิลงดิตีตี
โอ้ยเหี้ยมันตีไกลกว่า
เรียบร้อย
กูไปไกลๆแล้ว เฮ้ยพี่อิงมันเซ็ตที่โดดไปตรงนู้นฉันต้องไปให้ได้
พี่อิงเว้ยพี่อิงจริง
พี่นี่ก็เรียกจังเลยสัตว์
กูจะปั่นไฟพวกมึงจะตายก็เชิญเลยยี่กูไม่ไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ยพี่อิงเซ็ตอะไรอย่างงี้เนี่ยกูตาย เฮ้ยไม่ว่ะมันโง่ไอ้ที่นี่แม่ง
ๆพี่อิงเว้ยพี่อิงจริง
เฮ้ยมันหักเฮ้ยเหี้ยที่โดดพี่อิงแม่งทำให้กูหลงเลยอะเฮ้ยมันทำให้มันหลงกูเลยอะโง่จริงไอ้เหี้ยนี่
ธรรมดาธรรมดาธรรมดาน้องธรรมดาธรรมดาตัวเมนตัวเมน
เฮ้ยไม่หลงแล้ววะกูว่าไม่หลงแล้ว
99 9 90 แล้วเหรอ
แปลกๆหัวใจเต้นแรง
90แล้วเหรอ ช่วยกูได้ไหมเหี้ย
เฮ้ยมันไปไหนไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนเปล่ามันเปลี่ยนเปล่ามันไม่เปลี่ยนว่ะ
Let's go เจ็บๆไปแหละไหนๆก็เจ็บแล้วกินต้องเอาเครื่องแล้วต้องดันเครื่องเดี๋ยวกดดันนะเว้ยบังคับให้มันจับคนนั่งเก้าอี้
อยู่กับผมอยู่กับผมไปดุดแสม
โอเค
ไม่มันไล่ผมไล่ผมอยู่ พี่อย่ามั่ว
ปั่นไฟปั่นไฟพอ
อ้าวหัวใจกูเต้นแรงอ่ะ
ปั่นไฟเอา ปั่นไฟปั่นไฟ
มันก็ไปอยู่ไกลดิสัตว์หัวใจเต้นแรงเนี่ยไปไกลไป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 
<laughs> นี่
โอ้ยเหี้ย
มันแขวนมึงแน
โอ้แล้วมาล้ม่ โอ้แล้วมาล้มตรงนี้โอ
มันแขวนมึงแน
ไม่แขวนไม่แขวน่มัน้โอ้ผมรู้เองไปแล้วมัน่เอาพี่อิงไง
โอ้มันแขวนมึงแน มันแขวนมึงแน่เหี้ยกูไปแล้ว
พี่พอดโว้ยพี่พอดจริงๆ
พี่พอสเปิดกล่องอยู่โว้ย
เฮ้ยพอดเปิดกล่องหาแม่งเฮ้ยเหี้ย
ไม่มีเทมมาผมเป็นตัวตลกร้องไห้อ่ะ เฮ้ยโอ้โหเฮียโคตรโคตรคุ้มอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ตัวตลกร้องที่ร้องไห้ไอ้นิวร้องไห้ในตอนนี้ เล่นน้อยคอยนานนี่
ไม่เป็นไรผมรอได้
ปั่นเครื่อง ปั่นเครื่องครับน้อง
เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ
หรือซ้ำเครื่องเก่าพี่เอง
โอ้โหอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเฟสแรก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  เฮ้ยมันจะไล่ต่อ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 
ขายซ้ายขายซ้าย ขายซ้ายตั้งขาตั้งขาพี่รถขายซ้าย
ชี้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 ไป regroup กันก่อนก็ได้กูมีลูกเองมีลูกเอง ไป regroup ก่อน
เห็นกูได้ยังไงอะกูนั่งหมอบขนาดนี้แล้วนะ
<laughs> ไป regroup กันก่อน อ้าวโดนไล่อีกไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
อะไรโดนไล่อยู่ ไล่อยู่นะ
อ่าไล่กูไม่ได้สิ ได้ไม่ได้หรอกเนี่ยสภาพนะ
แต่ละคนแต้มเยอะแน่ๆเลย พี่คนโดนบูลลี่
โอ้มัน จะหากินอย่าใช้แต้มเยอะไอ้เหี้ยแต้มตัน <laughs> ไอ้สัตว์ แต้มตัน100 เปอร์กูบอกแค่นี้
แต้มเยอะสุดผมแต้มเยอะสุดผมแต้มเยอะสุด
โอ้มึงตายคนแรกนี่เว้
โอ้โหมึงไม่ต้องพูดเลย
ยจะถึง 3,000 ไหมเนาะแต้มเรานะ
แผลแรกนี่ไม่ค่อยตกใจหรอกแต่ว่ามึงแผลแรกคือมึงล้มเลยอ่ะ
เฮียถ้าออกได้หนึ่งคนนี่เฮียจัดอะ ออกได้สักคนนี่แบบ เกมมันทรงไม่ได้เลยอะ
กูจุกกูจุกปันปันกูจุกกูจุก
ฉีดยาอยู่ฉีดยาอยู่
ไม่ปั่นไม่ปั่น
อุ้ยพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ย
เออเล่นโยนอีกอะ
เออทำไมพี่พอดโยนงี้มา
มึงอะไรดูดิเดินมาถึงจะตีอย่างเดียวเลยเครื่องไม่ปั่นอ่ะ
ไม่จริงผมปั่นไปสองเครื่องแล้ว
กลับไปซ้ำสถานีแรกกูฉีกให้กูฉีกให้มึงไปซ้ำสถานีแรกกูฉีกให้แล้ว
ไปโยไปโย
ได้ครับพี่ไปอยู่ไปอยู่เฮ้ยอย่าพูดตามดิ
99 แล้วมันปั่นไปเยอะมากสถานีแรกอ่ะมันน่าจะโซนแล้วมั้งสถานีแรกอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดเครื่องใหม่
เอ้ยอะไรผมก็ก่อน
โซนแล้วเนี่ยโซนแล้วเนี่ยดูดิโซนแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวมึงเจอตัวตลกร้องไห้แป๊บนึงกูเปิดกล่องตรงนี้เลยเนี่ยกูเปิดกล่องตรงนี้เลย
เดี๋ยวผมเจอพี่ป๊อส
เฮ้ย
เอ
ไอ้ที่นี่ล้มอีกแล้วมึงอะไรเนี่ย
อสถานีแรกไอ้เหี้ยสถานีแรก
เอ้ยมันอุ้มเลยว่ะพี่
มันกลัวแพ้แล้วมันเหลือเครื่องเดียวอ่ะมันกลัวแพ้แล้ว
มันอดทนไม่ไหวแล้วไง
มันเบื่อหน้าผมแล้วเนี่ย ผมบอกผมเก่งเกินไปต้องรีบกำจัด
เฮ้ย เอ้ยกูมีเมือเสือเอ้ยเมือเสือเอ้ย
เฮ้ยเฟสแรกเหรอไอ้กินเฟสแรกเหรอ
ใช่เพื่อนรักครับเดี๋ยวผมช่วยเอง
เฮ้ยไปเลยไปเลยพี่ปั่นเครื่องใหม่พี่ปั่นเครื่องใหม่อยู่ตอนนี้
บอกแล้วผมเก่งผมยังไม่เคยนั่งเลยเห็นไหมเนี่ย
เอาวะ
กูเก่งกว่าไงประเด็นนะคือกูแบบ เก่ง
นั่งเอาตายเลยจ้ะ
เก่ง
นั่งเอาตายเลย
ใช่
อย่าเพิ่งโม้ได้ไหมพี่ผมจะตายแล้วผมสัมผัสได้
เฮ้ย
60 60 60 60แล้ว
กูตายของแท้กูตั้งไปแล้ว
อ่าเรียบร้อยกินพี่จุดได้เลยปะเนี่ย
จุดได้เลย
มันไม่บิงนะ
ถ้ามันไม่เทเครื่องพี่อะ
มันไม่เทมันไม่เทมันเปลี่ยน skill เลยพี่จุดเลยนะทางนั้นอ่ะมึงรอดใช่ไหม
เอ้ยจุดเลยรอด
เพราะว่าติดเครื่องสองคนได้ว่ะโอ้โหสุดยอดเกมพังพังแบบพังยับแบบติดได้เฉย
จบแล้วไอ้เหี้ย ไม่มีกู
เออว่าผมเอง
ไม่น่ามาช่วยกินเลยอย่างงี้ปล่อยแล้วจะปล่อยแม่งตายไปเลย
<laughs> เป็นเพราะผมเอง
ไม่จริงหรอกพี่ไม่ปล่อยผมตายหรอก
<laughs> จริงๆนะถ้าเราขายนิวว่าเปอร์เซ็นต์รอด3สูงอะเนี่ย เสมออะไรเงี้ยได้อยู่ถ้าเราขายนิวตายอะ
ก็จริงอยู่ ดื้อดึงไง
อย่าไปทารุณกรรมน้องมันนะ
เฮ้ยมาหาพี่มาหาพี่กิน
เห็นมันบอกว่า
กินมาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่
ตอนแรกว่าจะขายแต่ผมเดินมาแล้วไงมันบอกว่าช่วยช่วยพี่เพราะเกิดผมมีผมยิงบอลผมจนได้นะมันบอกอย่างเงี้ย
<laughs>
ได้ฮาร์ดกูยังไม่ใช่เลยดีกว่าไอ้เหี้ย จิตใจอยู่กับการตีอย่างเดียวไง
เช็ดแมท
ไม่มีตาแดงเหรอ
อ้าวโอ้โห กูก็นึกว่ามันจะอ้อมไปกูก็เลยว่าจะไม่บิดเฮ้ย warp เลยว่ะ
นี่ไงกูรอตียุงอยู่
<laughs> ออกไปกิน
แยกกินที่เปิดประตูช้าด้วย
เออเดินติดเดินติดโอ้ยเดินติดโอ้ยเหี้ย
เอ อตายหมดไอ้เหี้ยอุตส่าห์ได้เลยสวยเนอะ
เออ
มันเป็นเพราะใครเกมเนี่ยเป็นเพราะใคร
ยอมแพ้ไหม ยอมแพ้ไหม
ตีรวมเร็ว
กิน เดี๋ยวเพิ่งกูขอเช็คก่อนตะเกียบวิ่งมากูไม่ได้เช็คแต่กูรู้สึกเหมือนว่า น่าจะกูขอให้มีเหอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมดูลมให้ผมเป็นวิญญาณเลย
กูขอให้มีเหอะ
เฮ้ยผมเป็นวิญญาณเดี๋ยวดูให้
มีปะตรงพี่มีปะไอ้เหี้ยไม่มีหลุมบอส
แป๊บนึงเดินอยู่บ้านใหญ่ไม่มี
ไม่มีกูเช็คแล้วไม่มีกูเช็คของกูไม่มีอ่ะ โหต้องคานไปนู่นเลยเหรอวะทรมานนะเนี่ย
ตรง
<laughs> กูทรมานนะเนี่ย
ใช่ตรงนั้นแหละพี่ต้องไปตรงนั้น
โอ้โหแม่งมาอุ้มกูแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เออไปกินเล่นตามใหม่
เออ
เยี่ยมไปเล่นตามใหม่ไอ้สัตว์
เยส
เยี่ยวบน
พับไม้ไปที
เย
เยี่ยว้พี่กิน
เย
เฮ้ยตึงเกินพี่กิน
สพี่ติ้งนะ
พวกเรา
ตึงเกินพี่
ครับพี่
เออพี่ตึงอ่ะพี่ตึงกันไปหรือเปล่าเนี่ยไอ้นิวมึงรอ
เฮ้ยพี่เก่งเกินพี่กิน
ตึงกับมุย
ชนเลยเนี่ย
บนเรือได้พี่บนเรือได้พี่
ไอ้นิวรอชนแล้วเนี่ย
บนเรือได้เอ้ย60 วิเกินไป
พี่
เยี่ยวบน
โอ้
ขึ้นไป
บนเรือได้พี่บนเรือได้บนเรือได้บนเรือได้
กับ เว้ย
มันแข็งนะมันไม่ใช้ skill นะ
โอเคโอเค
ตัวทองแหละ แต่ถ้ามันทนไม่ไหวก็บิงอะเชื่อกูไหม
ตัวท้องว่ามันเล่นตัวท้องเชื่อกันไหมล่ะ
มันกลัวผมไงมันกลัวผมไอ้เหี้ยมันเห็นแววผม
ใช่ เอาแล้วไงเอ๊ะแต่มาแล้วว่ะ
มันเห็นแววมันเห็นแวว ไม่
คำพูด
<laughs>
เอาตัวทองมาเลย
คำจามาแล้ว คำพูดคำจาเขามาแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คืออะไรวะแล้วเมื่อกี้คืออะไรวะมึงช่วยบอกกูทีดิเหี้ย
เอ๊ะ มันเห็นผมหยิบมามันก็กลัวเลย
<laughs> นิวช่วยบอกกูทีว่าตามเมื่อกี้มันคืออะไร
<laughs> ไม่แต่เมื่อกี้แม่น้ำแต่
<laughs> ไม่นับด้วยเหรอ
วอร์ม
ได้เหรอ
วอร์มวอร์มไม่น้ำไม่น้ำ
กูช่วยได้นะเว้ย
ไปนิว
อยู่ทะเลอยู่ทะเล
กูช่วยได้นะเว้ยกู
นิว
ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูลืม
ไปดึงก่อนได้นะ
ไม่ต้องไอ้นิวไอ้นิว
อ่ะ
ไอ้นิวเท่านั้น
โอเค
ผมเองผมเองผมเอง
ไม่ใช่นิวไม่ช่วย
เย้ หวยเอ้ย
ไอเรา
นี่
พี่ยังดูสิ่งเหลืองไว้ดูสิ่งเหลืองไว้ไปดู
กูจับตาดูอยู่เลยลุยเลยกูกำลังจับตาดูอยู่
ตัวเหลืองไว้ดูตัวเหลืองไว้นะ
จับตาดู
ตัวเหลืองเหลืองตัวเหลืองเหลืองตัวเหลืองเหลือง
ตายหมดเลย
เอาเฮ้ยมันยึกยืออะไรมันจะตายแล้วเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ว้าว
เฮ้ย
ไอ้
ไม่น้ำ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  อันนี้วอร์มอันนี้วอร์มอันนี้วอร์มมันจริงอ่ะ
ไม่ผิดหวังไหวอ่ะ
ไอ้ชนใหม่ชนใหม่ชนใหม่ได้ให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาสเขา
เออมี
เออใช่ไหม
หน่อย
โอกาสอยู่มีโอกาส
ได้คนเราอ่ะ
พวกพี่มีโอกาสให้เราเสมอนิว
มาดีเลย มาดีมาดีมาดี อะไรไปล่ะ
มาดิไม่ได้เรียกฮันนะเรียกนิวนิวมาช่วยกูดิ
โอ้ยเหี้ยนิวนิวน้อง
เอ้ยเอาไว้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 
ผมเองผมเอง
เอาไว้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 
เอ้ยเอ้ย
ว้า
โอ้น้อง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันโดน
มันกูหมด
ยังไงเกิดอะไรขึ้น
ระเบิด
พี่มันกูหมดมันกูหมด
เอ้ยเรียบร้อย ให้กูไปไหมเนี่ย
ไปไปมามามา
พี่ เพื่อพี่เดี๋ยวพี่ไปเลยเดี๋ยวผมไปซ้ำให้
โอเคโอเคโอเค
ผิดเกือบ
ไอ้นี่มึงรออะไรอ่ะบอลแบบแล้วมั้งอ่ะกลับมาเลยมึงกลับมานี่เลย
ไปเลยไปเลยมึงวิ่งมึง
ยัง เหลือนิดนึง
มันจุกอยู่มันจุกอยู่น้องมันจุกอยู่เนี่ย
วิ่งฉีกไปเลย กินกินเห็นป่าวกินเดี๋ยวพี่บอกให้ทีหนึ่งกิน
ฮะได้ได้ได้
กินมาตรงกลางได้นะพี่อยู่อ่ะ จะตีให้
โอเคพี่
ไปกินกินไอ้กิน
ปิงอยู่
กินไอ้ โอ้มันยืนนิ่งอ่ะ ไอ้เหี้ยมันยืนนิ่งทำไม กูก็บอกให้ทีหนึ่งไอ้ที่นี่โยนเกม
ปิงเอาแล้วพี่หยิบมา พี่หยิบกลับมาพี่
เฮียกินอยู่ไหนกินอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงที่มันโดนเนี่ยแหละ
อยู่ไอ้นี่พี่อยู่ ตรง
มันเห็น
นี่
เจ้าบนบน
มันไม่เห็น เชี่ยวบน
ตายไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
นี่ของจริง
อุ้ยเอาว่ะ
ของจริง เนี่ยของจริงไงน้อง
เจ้าบนบน
ไอ้พอซ้ำเครื่องเพียงอ่ะ
ยังเลยมันไม่ทำไม่ได้
โอเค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  ปุ๊บโอ้โหน้องดูน้องนิวดูนี่ของจริง ตัวช่วยอันดับตำบลในเฮีย
เอ้าไอ้เหี้ย
น้องนิวมาน้องนิวมาฉันเนี่ยน้องนิวเองน้องนิวเอง
ไอ้เฮียเครื่องไม่ปั่นเนี่ยสัตว์
น้องนิวเหลือบอลไหมเนี่ย
มีแต่คนรักไอ้เฮีย
น้องนิวเองน้องนิวเอง
มีแต่คนรักไอ้สัตว์
พูดในนิวกูฮา
น้องนิวมึงเหลือบอลปะเนี่ย
เฮ้ย
เหลือน้องนิวเองน้องนิวเอง
ของจริง
พี่
ของจริงจัดแบบ
ฟอร์มจัดอะ
นี่น้องนิวเองมาแล้วน้องนิวมาแล้วน้องนิวมาแล้ว
triple ช่วยเลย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 
เอ้าตาย
ช่วยกันเลยเดี๋ยวกูปั่นเครื่องให้
ไอ้นิวมาช่วยซ้ำตรงกลาง
เฮ้ยมันโดนผมเจ็บสองมันโดนเจ็บสองไปทีไอ้เฮียนี่มึน
นี่ไม่เครื่อง
อยู่ไหนวะพี่อยู่ไหนพี่อิงเว้ยพี่อิงจริงๆ พี่อิงอยู่ไหน
เอ้ยจะเสร็จแล้วพี่วอยพี่วอยพี่
อยู่ตรงเก้าอี้ที่มึงนั่งเมื่อกี้
พี่พอสเกีย
อยู่ตรงเก้าอี้ที่มึงนั่งเอ้าเครื่องนี้จะเสร็จแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรก็ให้เครื่อง99ก่อนแล้วค่อยมาช่วยผมก็ได้
เครื่องแถวเก้า
เครื่องมึงอ่ะ99 แล้วนี่เออมึงปั่นเลยปั่นเลยเดี๋ยวกูเข้าเองเข้าเอง
ให้เครื่อง99 ก่อนนะเครื่องมัน 99ก่อน
มันโซนเครื่องผมนี่
เอาเหรอ
ปาระเบิดโง่นะไอ้เหี้ย ไอ้ระเบิดกดว่ะ
ให้ผมช่วยไหมล่ะ
วายไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สวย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  ปัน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 
นิวไปพี่บล็อกนิวพี่บล็อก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  เฮ้ยมันไม่เอาพี่นิว
ผมชิวผมชิวพี่ผมชิว
นิวนิวพี่ปาไปให้นิว
สวยสวยสวยพี่สวยสวยสวย
ไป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 
เยสเยสเยส
มาว่ะ
ไป go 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 go
กูคอมโบคอมใจ อ่ะคอมโบคอมใจ
จำได้ป่ะจำได้ป่ะ
ไอ้กูพาตีนมากูพาตีนมาจุดได้จุดเลยจุดได้จุดเลยพาตีนมา
จุดเลยจุดเลยจุดเลยระยะไกลระยะ
ไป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 โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
จุดเลยจุดเลยจุดเลยไม่เจอใครผมเจอหลุมผมมีหลุมผมมีหลุมผมมีหลุม
อ้าว
อ้าวอ้าว
ไปเลยเหี้ย โอ้เรียบร้อย
จบเลย
ไอ้ไป
คามุยไอ้สัตว์
โอ้ยอ่ะโอ้
เลย